ซุปตาร์หนุ่มงานเข้าหลังถูกโยงซื้อบริการทางเพศ ล่าสุดชี้แจงแบบนี้ สืบเนื่องจากข่าวใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงแดนมังกร เมื่อพระเอกระดับซุปเปอร์สตาร์ของจีน หลี่อี้เฟิง วัย 35 ปี ถูกตำรวจปักกิ่ง จับกุมฐานต้องสงสัยเรื่องการซื้อบริการทางเพศมาหลายครั้ง ซึ่งผิดกฎหมายจีน โดยตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินคดีตามขั้นตอน แต่ต่อมาประเด็นดังกล่าวได้ลุกลามมาถึงศิลปินชื่อดังมากมาย หนึ่งในนั้นคือซุปตาร์หนุ่ม แจ็คสัน หวัง หนึ่งในสมาชิกวง GOT7 ทำให้ล่าสุดแจ็คสันต้องออกมาเคลื่อนไหวทวีตข้อความว่า บางทีวันหนึ่งผู้คนอาจรับรู้ ผมทำเพื่อศิลปะ ผมทำเพื่อคนของผม ผมทำเพื่อประวัติศาสตร์ ผมไม่มีเวลาเพื่อที่จะทำสิ่งอื่นใดอีกแล้ว นั่นคือทั้งหมดที่ผมมี โฟกัสทุกสิ่ง เป็นเพียงเสียงรบกวน ทำงานให้หนัก เล่นให้หนักกว่า นั่นคือตรรกะ การวิเคราะห์ที่แตกต่างจากคนที่แตกต่าง พวกเขาต้องการในสิ่งที่พวกเขาต้องการที่จะเห็น นั่นคือความบันเทิง จดจำไว้ทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่ดี